ทดสอบ3 4 5
มันขาดบ่ลำโพงหรือเสียง
ทดสอบ3 4 5ทดสอบ3 4 5ทดสอบ ทดสอบ3 4 5ทดสอบเช็ค
มันดัง
ไม่รู้เลยทดสอบ3 4 5ทดสอบเอา capture เสียบดูกัน ทดสอบ3 4 5เช็ค ทดสอบ3 4 5 เอารู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
ทดสอบ3 4 5รู้เรื่องอยู่เนาะ3 4 5ไม่ต้องใส่อะไรเอา capture เสียบอย่างเดียวพอเวบแคมเดี๋ยวใช้จากตัวนี้เลย มีเว็บแคมมาตัวนี้เลย
ตัวนั้นเลย
ทดสอบ3 4 5
ชัดไหม
ทดสอบชัดอยู่ ทดสอบ3 4 5เช็ค แต่ไม่ต้องใหญ่ไงจะเอาแค่นี้ รู้เรื่องไหม ทดสอบ3 4 5รู้เรื่องอยู่เนาะ3 4 5